พุทธังสรานังขจามิธรรมังสรานังขจามิสังฆังสรานังขจามิทุติยัมปตพุทธังสรานังขจามิทุติยัมปตธรรมังสรานังขจามิทุติยัมปตสังฆังสรานังขจามิ ตาตทยมเปุทธังสรานังขจามิตาตทียมเปธรรมังสรานังขจามิตาตทยมปปสังฆังสรานังขจามิอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุทโธเวชาจาระสัมปันโนสุขตโลเกวิตโ อนุตตรโบริสสะธัมมสารทีสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก Ô ban nắng giết ô bạc chặt tang vê tạp của vinh dưỡng hiếp. Supati panno phakawato sa wakasanko. Ô chupati panno phakawato sa wakasanko. Jaya phakawato sa สามีจิปิติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติฏฐันจตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสัพพฆาลัเอสสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินายโยอัญชลีการานิโย ah Waudarang punyakhetan lokat sadade Itip bisa pakwa arahangsmbahang kutha We cajaranaang สัทธาเทวมนุษย์นังพุทโธภักวาติสวาคาโตภักวาตาธรรมโมสันทิธิโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตะโพวินโยอิน ุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโฆโพชุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภาคาวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภควะโสาวกสังโฆ ยาทิทานจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคะลาเอสสะภคะวะตโตสาวกัสังโฆอโมนัยโยปาโมนโยทักขินโยอัญเชลิกะรณิโยอหุตตารังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวาอรหังสัมบาสสมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขตโลกเวทตอานุตตรโอรสสังคมาสารเทสัทธาเทวมโนสานังพุทโภคคะวาติสวาโต ภาคาวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตะโพวินโยอิติสุปฏิปันโนภาคาวตาสาวกสังโ

เอสาภาควตโตสาวกสังโฆอาหุนัยโยปาหุนัยโยทาคินัยโยอัญชะเลกรณิโยอาหุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ